อ่าครับก็สวัสดีนะครับ มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ N&T Channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นทางการนะครับทำภารกิจนะครับอ่าภารกิจใหม่นะครับ Jelly Challenge เนี่ยครับ อ่า ก็ผมทำไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็นะครับ มันก็ซ้ำๆกันนะครับ ภารกิจก็จะซ้ำๆกันแค่เพิ่มระดับนะครับ ความยากนะครับ จนผมมาถึงจุดนี้นะครับ ที่เรียกได้ว่ากลางๆนะครับ ยังไม่ยากมากนะครับ ก็คือเก็บเหรียญทองยักษ์นะครับ แปดสิบ เหรียญนะครับ อ่า แล้วผมจะใช้เซตนี้นะครับ หลายคนครับลืมว่า ยังมีเจ้าหยดทองอยู่นะครับ ที่สามารถผลิตเหรียญยักษ์ได้นะครับ โดยที่นะครับไม่จำกัดนะครับ อ่า ตามที่ เอ่อ ไอภารกิจบอกนะครับ สั่งนะครับ อ่า ผมจะใช้เซตนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ได้เลือกเลยนี่หว่า <laughs> โอ้ผมขออนุญาตนะครับ ก็จะใช้สมบัติ ที่ยังไงดีอ่ะ เน้นเร็วแล้วกันนะครับ อ่า เน้นเร็วแล้วกัน ผม ผมไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ เร็ว โอเคครับ เพราะมันไม่มีสมบัติที่มันเสกเหรียญยักษ์ได้ไงครับ อ่า ก็นะครับ ผัดสองก็จะเป็นอะไรก็ได้ครับ ผม แต่ผมจะใช้ไอ้นี่นะครับ ผัดสองอะไรดีวะ ผลิตเหรียญยักษ์ อ่า เจ้านี้ก็แล้วกันนะครับ อัลชิมิสนะครับ มันผลิตได้นะครับ มันกระโดดก็ผลิตเลยนะครับ อ่า ก็มาดูกันนะครับว่า เอ่อ เซตนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ใส่เสียงเพลงนะครับ ของ Cookie Run นะครับ เพราะว่า มัน เอ่อ ใน Samsung Galaxy เอส เจ็ด นี่ครับ มันไม่รองรับนะครับ เวลาเราพูดแล้วมีเสียง background ของเกมอยู่ครับ มันจะเสียงเบานะครับ เวลาเราพูด อ่า นี่เป็นเกร็ดลับที่แบบ อ่า เพิ่งรู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เสียงเพลงภายนอกก็แล้วกันนะครับ ใน background นะครับ อ่า ครับ ก็ ตอนนี้นะครับ เก้าละ เร็วมากเลย ก็เหลืออีก เหลืออีกแปดครั้งนะครับ เหลืออีกเนี่ย อีกแปดครั้ง โอเค สิบสี่ละ เซตนี้นะครับ ก็เน้นเร็วนะครับ เน้นเร็วเพราะว่ามันจะได้เสกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ใช้ไอ้นี่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ใช้ไอ้คุณ ไอ้ อะไรนะ สเก็ต โรลเลอร์สเก็ตนะครับ ไอ้ที่มันเสกเลือดนะครับ แล้วก็พุ่งไปแทนไอ้กุญแจกิวี่ดีกว่านะครับ อ่า เพราะมันจะเนี่ยครับ ด่านแรกมันจะเยอะมากครับ แต่ผมขออภัยด้วยแล้วกันที่ไม่ได้ใส่นะครับ ก็มาดูครับว่าคลิปนี้จะทำผ่านหรือเปล่าครับ แต่สำหรับผม ผมว่าต้องผ่านอยู่แล้วแหละ <laughs> ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นแบบแนวทางนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ว่ายังมีหยดทองอยู่นะครับ อ่า ก็จะเป็นการทำคะแนน เอ้ย ไม่ใช่ ทำภารกิจนะครับ ได้ไอ้อะไรนะ ไอ้ ที่อบทองนะครับ ที่อบสีทอง โอเค ชึบ โอเคครับ ก็ ผมจะเสียง เอ้ย ใส่เสียง เพลงประกอบให้ อ่า โอเค ครับ ก็สำหรับ เอ่อ channel ใหม่นะครับ ที่ผม เพิ่งจะ ไอ้นี่นะครับ สร้างนะครับ กับพี่ทีนะครับ อ่า ก็ฝากกัน Subscribe ด้วยนะครับ คลิปก็จะลงอีกในอีกไม่นานนะครับ ใน channel ใหม่นะครับ ก็จะเป็นคลิปแบบเกมหลากหลายนะครับ อ่า เผื่อใครที่แบบสนใจนะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้สามหกแล้วครับ อืม ผ่านแน่นอนนะครับ ผ่านแน่นอน ไม่ผ่านนี้ให้ตบเลยนะครับ โอเค โอเค ต่อ ต่อ ชึบ ชึบ นะครับ ต้องเก็บให้หมดนะครับ ไอเหรียญทองนะครับ แล้วก็พยายามอย่าชนนะครับ ถ้าชนนี่ มันจะลืมตาเลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าโอกาสที่จะเสกเหรียญนะครับ น้อยลงนะครับ อ่า ก็พยายามอย่านะครับ นี่ครับ จะนับไปด้วยก็ได้นะครับ ก็คือสูตรเก่าของผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นนะครับ สิบ อันที่สิบก็ ก็คือเหรียญใหญ่นะครับ อ่า ก็เมื่อกี้ไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าเสียวอยู่ เสียวโดนนะ เสียวโดนนะ โอเค โอเค หกสิบแล้ว อีก อีกยี่สิบนะครับ อีกประมาณสิบเก้านะครับ อีกสิบเก้าครับ ก็เห็นได้ว่ามันง่ายเลยครับ เพราะว่า จะมีเจ้าคุกกี้แล้วก็เพชรนี้อยู่ครับ ที่เป็นคอยสนับสนุนนะครับ อ่า โอเคครับ แต่ไม่เข้าใจครับว่าทำไมตัวอื่นถึงใช้ได้นะครับ อันนี้ผมงงเหมือนกัน มันอาจจะแบบ ยัดเยียดให้ใช้ตัวนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อ่า สำหรับคุกกี้ที่ผลิตเหรียญทองยักษ์นะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เจ้าเอ่อ เปปเปอร์มินต์นะครับ เอ้ย โค เอ้ย ช็อกโกมินต์นะครับ อ่า สับสนนะครับ มีหลายตัวแล้วตอนนี้ โอเคครับ เจ็ดสามแล้ว เหลืออีกเจ็ดอันนะครับ เหลือเจ็ดอัน สู้สู้สู้ โอ้ ก็คงจะผ่านแล้วครับ แล้วก็คลิปหน้าครับ จะเป็น เอ่อ การทำภารกิจอย่างไรนะครับ ก็รอดูอีกต่อไปนะครับ อ่า ก็ใครอยากให้ผมทำภารกิจอันไหนนะ ก็ request มาได้นะครับ อ่า สำหรับใครที่ติดภารกิจอันไหนครับ แต่ถ้ายากเกินนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น เอ่อ เก็บเยลลี่มีสีเหลือง ห้าหมื่นชิ้นนะ อันนี้ผมก็ไม่ไหวนะ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับภารกิจ อะไรนะ เอ่อ เก็บเหรียญทองยักษ์นะครับ แปดสิบเหรียญนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าง่ายเลยใช่ไหมล่ะ อ่า นะครับ ก็เป็นเซตของ เจ้าตุ๊กกี้ครับ แล้วก็เพชรตัวนั้นนะครับ แล้วก็ สมบัตินะครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ อ่า ใช้เจ้านี้นะครับ ใช้เจ้านี้เลย อ่า ใช้เจ้านี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไรตัว นี่ครับ อ่า ใช้เจ้านี้ครับ ก็คือ ไอ้สองอันนี้ครับ ก็คือเราจะไม่เน้นแม่เหล็กนะครับ ก็คือเก็บเหรียญทองยักษ์ให้ได้แค่ก็พอนะครับ อ่า ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการทำภารกิจนะครับ ทำภารกิจใน เอ่อ Jelly Challenge นะครับ แปดสิบ เหรียญทองยักษ์นะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ Yellow Bear ยังง่ายอยู่นะครับ อันนี้ผมจะไม่แคสนะครับ อ่า เพราะว่า นะครับ ยังง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอประมาณหมื่นอัพนะครับ อ่า ผมก็จะแคสนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ